แม่ให้นมลูกกินของหวานเป็นอะไรไหมคะตัวแม่นั่นแหละสวัสดีเบาหวานจะมานะคะ คุณแม่คะนะของที่มันมีรสชาติหวานๆเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นแบบแป้งน้ำตาลหรือว่าพันธุกรรมของเราอะค่ะ คนที่แบบเป็นเบาหวานพ่อแม่เราเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยค่ะ มันจะส่งผ่านนะคะโรคที่เราอะมรดกที่เราไม่อยากรับแต่เขาว่าดันยัดใส่ตัวแล้วแม่เราค่ะมีแบบพันธุกรรมเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะคะ เราอะมีโอกาสที่จะเป็นนะคะนึงคือพฤติกรรมของเรา
กินหวานแบบสับนะคะ กินแป้งแบบสับปังไม่ไหวแล้วแม่อะไรเงี้ยที่เราอะกินอะไรที่แบบไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือว่าน้ำตาลเข้าไปในร่างกายของเราเนาะ
น้ำตาลนะคะมันจะลอยละล่องนะคะ อยู่ในกระแสเลือดของเราที่เรากินหวานเข้าไปใช่ไหมคือร่างกายเราอ่ะมันก็กลัวว่าเราจะเป็นเบาหวาน มันก็จะไปเรียกอินซูลิน อินซูลินเธอไปเก็บน้ำตาลเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวคนนี้จะเป็นเบาหวาน อินซูลินก็วิ่งออกมานะคะ เก็บน้ำตาลแล้วก็ไปเก็บที่ไหนคะ ไปเก็บที่ตับ ไปเก็บที่กล้ามเนื้อ แต่เธอดูก่อนกล้าม
เนื้อของพวกเธอนะคะเนาะผอมกระหล่องกล้ามเนื้ออยู่ไหนก่อน
เก็บได้นิดเดียว พอเก็บได้นิดเดียวและอินซูลินบอกว่าเจ้านายจ๋า มันไม่มีที่เก็บเจ้าร่างกายก็บอกว่าพุงไปพุงบัดเดี๋ยวนี้ ไขมันส่วนเกินสวัสดีจะสาวนะคะว่าเธอหากินหวานนะคะ กินน้ำตาลกินแป้งเข้าไปเนี่ยว่าในวันหนึ่งค่ะอินซูลินเธอมันทำงานหนัก
มันบอกโอ๊ยเจ้านายไม่ไหวแล้วคือแบบเจ้านายกินหวานแบบสับไม่ไหวแล้วอินซูลินบอกฉันไม่ไหวแล้ว
เจ้านายเป็นเบาหวานไปเธอเนาะจะได้จบๆไปเธอก็จะแบบเป็นเบาหวานนึกออกไหมคะ